บทที่สิบแปดพรมวิหารภาวนาวงค์นิมิตายใหญ่เฮวมีสุตังเอกังสมยังภะควาสวัสติยังเมฮาลติเชตวะเนอนาปะอนาทัพปินติภัสสะอาลามีตตาระโคภะควาภิกขุอมันเตสิภิกขวติภะทันเตติเตภิกขุภะควาตัปัสสุสุภะควาอัปเอเตทัโวจะเมตตาเจโตวิมุต ิยาอาเซบิตายาพาวิตายาพมุลิกาตายาญาณิกาตายาวัตถุกตายาอนุสิตายาปุริจิตายาสุสมัลตายาเอการาสสาริสังสาปาริคังขาคตมีเอการาสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจฉตินะปาปะคังสุปินังปัสสติมนุสสันังปิโยมุติอมนุสสันังปิโยมุติเทวตาลคันตินาสสกักิวาวิสังวาสังวากรรมติตุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปปะ tứ thất tị lạt sanh hù lọng, ca lang kaloti utarini apativitanto hamakroku pa kho ho ti meta jabiko vijeto vimuttiya asavita ya phavitaya phamuligata ya nigata ya bodugata ya ya palititaya su samparatha ya ima ekara sanisangsa apatikangha ati anuttiso phala nameta jabiko vimutti ati outtiso phala nameta jabiko vimutti

पचाहाकाले ही अनुधिसो पलनामेताचे तो विमुटी सफेदस्ता अवेला अप्या बचानी खास उकिया तरंग बजिहान तो सफेद पे सफेद पाना अवेला अप्या बचानी खास उकिया तरंग बजिहान तो सफेद पुता अवेला अप्या बचानी खास उकिया तरंग बजिहान तो सफेद पुखारा अवेला अप्या बचानी खास उकिया तरंग बजिहान तो सफ इमेंता काले अनोखे काले फल नामे फलानामेता चेतो विमुक्ति कतमे सत्ता हाँ काले ओथे सो फलानामेता चेतो ताचे विमुक्ति सफा इतियो अवेला अभय अभिचार निखा सुखी अतना भय हंतु सफे पुरेशा अवेरा अभय अभिचार निखा सुखी अतना भय हंतु सफे अतिया अवेरा अभय अभिचार निखा सफ़ेद अनार अवेला यहाँ अबरा आपको यहाँ पे चाहनी खा सकती है तना पर यहाँ तो सफ़ेद है वह अबरा आपको यहाँ पे चाहनी खा सकती है तना पर यहाँ तो सफ़ेद मनोज साह अबरा आपको यहाँ पे चाहनी खा तो सफ़ेद वेनी पाती का अबरा आपको यहाँ पे चाहनी खा तो नहीं नहीं ये सत्ता हाँ काले ही ओटी सौ पला नाम मुत्ती कतब नहीं काले ही इस साफ़ पला नाम मुत्ती สัพเพปพรัทิมายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุสัพเพ์ปจิมายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุสัพเพอุตารายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุสัพเพทักขิีนายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุสัพเพปพรัทิมายานุทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุสัพเพ์ปจิมายานุทิสายยาสตาอเวลาอภิญปาบชาณิคาสุเกะตารางไปหันตุ sape utara ya anu di saya seta wla apya baca nikah suge tenang pelihara tu sape rakyatnya ya anu di saya seta wla apya baca nikah suge tenang pelihara tu sape hati majat di saya seta wla apya baca nikah suge tenang pelihara tu sape upali majat di saya seta wla apya baca nikah suge tenang pelihara tu sape pura ti majat di saya panah wla apya baca nikah suge tenang pelihara tu sape percuma majat di saya panah wla apya baca nikah suge tenang pelihara

สัพเพปุราติมยะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยญญาบิชาณิคาสุเกตตระหนักริหานตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยญญาบิชาณิคาสุเกตตระหนักริหานตุสัพเพอุตลาลายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยญญาบิชาณิคาสุเกตตระหนักริหานตุสัภีระกินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยญญาบิชาณิคาสุเกตตระหนักริหานตุสัพเพเหติมายะทิสศายะภูตาอเวลาอภยญญาบิชาณิคาสุเกตตระหนักริหานตุ สเพอุปาลิมายะที่สายัปุตาเอเวลาอภิญญาบัญญัติคาสุเกตตลังบริหารตุสัพเพปุรัติมายะที่สายัปุกลาเอเวลาอภิญญาบัญญัติคาสุเกตตลังบริหารตุสัพเปปชิมายะที่สายัปุกลาเอเวลาอภิญญาบัญญัติคาสุเกตตลังบริหารตุสัพเพอุตรายะที่สายัปุกลาเอเวลาอภิญญาบัญญัติคาสุเกตตลังบริหารตุสัพเพตะเขนยะที่สายัปุกลาเอเวลาอภิญญาบัญญัติคาสุเกตตลังบริหารตุ สพเพปุรัติานุทิสายะูคลาอเวลาอภิยญาบัาิคาสุขีตตังบัญญัตหนุโตสภัปจัญญานุทิสายะูคลาอเวลาอยาบัาิคาสุขีตตังบัญญตหุตสภัยอุตรายานุทิสายะูคลาอเวลาอิยาบัาิคาสุขตตังบัญญตุสัพทพีนยานุทิสายะูคลาอเวลาอยาาิคาสุขีตตังัญญตุสัพเฮิมยาทิสายะผูคคลาอเวลาอภยาาิคาสุขตยตังัญญ sape upali maja ti saya aku kala abila apa ya berjalan tenang banyak sape puluh tema jadi saya atau bahwa pelik panna abila apa ya berjalan tenang banyak sape baju maja ti saya atau bahwa ya panna abila di tenang sape saya atau bahwa ya panna ya tenang सफेद तीनों जाति साया अत्ता पावा पले या पन्ना अगला अबे बजाने वाले के लिए थोड़ा बने हम तो सफेद पुला तीन या अंति साया अत्ता पावा पले या पन्ना अगला अबे बजाने वाले के लिए थोड़ा बने हम तो सफेद पची में या अंति साया अत्ता पावा पले पन्ना अगला अबे बजाने वाले के लिए थोड़ा बने तो सफेद उताल या अंति สเปรก ah as si ินยานุทิสยอัตภาวลิยาปัญอเวลาอพยปชานิคาสุิตามบวาตุสเปรที่มายาทีสยาอัตภาวริยาปอเวลาอพยปชานิคาสุตาริาตุสเปรอุปริมายาทีสยาอัตภาวริยาปอเวลาอพยประชานิคาสุตรงปริหาตวสเปรยอุปริมายะทีสยะอัตภาวริยาปอเวลาอพยาประชานิคาสุกตาบริหาตุ สภาปพลติมายะทิสายะอิติโยอเวลาอภิญชาอิคาสุเกะตรังบาลธรรมตุสภาปฏิมายะทิสายะอิติโยอเวลาอภยิญชาอิคาสุเกะตรังบาลธรรมตุสภาอุตระายะทิสายะอิติโยอเวลาอภยิญชาอิคาสุเกะตรังบาลธรรมตุสภาทักขินายะทิสายะอิติโยอเวลาอภยิญชาอิคาสุเกะตรังบาลธรรมตุสภาพลติมายะอนุ่ทีสายะอิติโยอเวลาอภยิญชาอิคาสุเกะตรังบาลธรรมตุ สภาปชิมายาอนุทิศายาอิติโยอเวลาอภัยยาประชาชนิคาสุเกต์ตลังปัญญัตุหังสภาอุตลาลยาอนุทิศายาอิติโยอเวลาอภัยยาประชาชนิคาสุเกต์ตลังปัญญัตุหังสภาลักขิณายาอนุทิศายาอิติโยอเวลาอภัยยาประชาชนิคาสุเกต์ตลังปัญญัตุหังสภาเฮติมายาทิศายาอิติโยอเวลาอภัยยาประชาชนิคาสุเกต์ตลังปัญญัตุหังสภาอุปไลมายาทิศายาอิติโยอเวลาอภัยยาประชาชนิคาสุเกต์ตลังปัญญัติงตั सफेद पुला थी मजा थी साजा पुलिस सा अवेला अभय अभिचार निकास ओके तना बजा तो सफेद बच्चे मजा थी साजा पुलिस सा अवेला अभय अभिचार निकास ओके तना बजा तो सफेद उतालाया थी साजा पुलिस सा अवेला अभय अभिचार निकास ओके तना बजा तो सफेद बच्चे मजा थी साजा सा अवेला अभय अभिचार निकास ओके तना बजा रहे अवेला अभय अभिचार निकास ओके तना बजा रहे अगर आप या बिहार में खास रूप से अपनों के हाथ सफेद कुर्ता था या अन्य की सहायता पुलिस अगर आप या बिहार में खास रूप से अपना बड़े हाथ सफेद खीना या अन्य की सहायता पुलिस अगर आप या बिहार में खास रूप से अपना बड़े सफेद की मजा की सजा पुआला अगर आप या बिहार में खास रूप से अपना बड़े हाथ को सफेद उपमली मजा की सजा पुलिस अगर आप या बिहार में खास रूप से अपना बड़े हाथ สภ์ปุรัติมัยยะที่สัยยะอริยะอเวลาอภิญญาปิชาณิฆาสุขีอัตตานั้นเบลังตัวสภ์ิมัยยะทิ่สายยะอริยาอเวลาอภิยญาปิชานิฆาสุขีอัตตานัริหาลตงสัวเพอุตตรายะทิ่สายยะอริยาอเวลาอภิยญาปิชานิฆาสุขีอัตตานั้นเบลังตัวสภ์ทัศกิายะทิ่สายยะอริยาอเวลาอภิยญาปิชานิฆาสุขีอัตตานัริหาลตงสัวเพปุรัติมัยยะอนุทิสัยยะอริยะอเวลาอภิญญาปิชาณิฆาสุขีอัตตานั้นเบลังต अगर आपने अब जहाँ दिखा तो फिर ताना बढ़िया ना तो अब फिर उतारा या अनुचित साझा अन्ना ले जा अगर आपने अब जहाँ दिखा तो फिर ताना बढ़िया ना तो अब फिर तक खेला जा अनुचित साझा अली जा अगर आपने अब जहाँ दिखा तो फिर बढ़िया ना तो अब फिर है ती साझा अली जा अगर आपने अब जहाँ बढ़िया ना तो अब Tapi pecimanya kita saja alia, apabila apa ya, apabila apa ya baca lima suki tenang paling alat tu. Tapi utaranya kita saja analia, apabila apa ya baca lima suki tenang paling tu. Tapi sekiranya ya kita saja analia, apabila apa ya baca lima suki tenang paling alat tu. Tapi pula timanya analia, apabila apa ya baca lima suki tenang paling tu. सप्पे पचिमया अनुतिसाय अनालिया अवेला अभयवचानीका सुखे तना परिहन्तु सप्पे उत्तलया अनुतिसाय अनालिया सबसे प्लस जिम्मे जाती साझा सेवा का बेड़ा भैया बजा निकाल तो फिर तरह बल तो सबसे बच जिम्मे जाती साझा सेवा का बेड़ा भैया बजा निकाल तो फिर तरह बल तो सफ़े उतरा जाते साझा सेवा अवेरा अभय बचा निकाल तो फिर तरह बल तो सफ़े रखी न जाती साझा सेवा अवेरा अभय बचा สภเปัญมาญุทีสายเทวาเวลาปัยาปัญชานิฆาสุเกตตรนังรูหังตัวสภยอุตลยานุทีสายาเทวาเวลาปัยปัญชานิาสุเกตรนัรหังตุสภัยตนญานุริสายเทวาเวลาปัยาปัญชานิาสุเกตตรนัรหาัตุสภัพเติมายาทิรสายาเทวาเวลาปัยปัญชานิฆาสุเกตรนัรหาัตุสสพเพอุปลมายาทิสายเทวาเวลาปัยปัญชานิาสุเกตรหนักรหาัตุ สัพเพภุรัติมายาทิสายามนุษยาอเวลาอภิญญาปชาณิฆาสุขิอัตตัง g ปัญหาหนาตัพเพ์ปจิมายาทิสายามนุษยาอเวลาอภิญญาปชาณิฆาสุขิอัตตัง g ปัญหาหนาตัพเพอุตระายะทิสายามนุษยาอเวลาอภิญญาปชาณิฆาสุขิอัตตัง g ปัญหาหนาตุวสภ์นักเขียนญาทิสายามนุษยาอเวลาอภิญญาปชาณิฆาสุขิอัตตัง g ปัญหาหนาตัพเพ์ุรัติมายะอนุทิสายามนุษย์ษาอเวลาอภิญญาปชาณิฆาสุขิอัตตัง g ปัญหาหนาตัพเพ

สัพเพปุรช bueno, ิมายาทิ่สายะวินิปาติกาอเวลาอภิยญาปชาณิคาสุคีอัตตะลังเบลังรตุสัพเพปชิมายาทิ่สายะวินิปาติกาอเวลาอภิยญาปชาณิคาสุคีอัตตะลังเบลังรตุสัพเพอุตรายาทิ่สายะวินิปาติกาอเวลาอภิยญาปชาณิคาสุคีอัตตะลังเบลังรตุสัพเพทักขิณญาติทีสายะวินิปาติกาอเวลาอภิยญาปชาณิคาสุคีอัตตะลังเบลังรตุ สเปุ๋มยอนาุนิสายไวิมีปฏิกาอเวลาอยัยัญชานิคาสุเกตตางบริหารตุสเปยปุ๋มย่อายุนิสายไว่นีปฏิกาอเวลาอยัพยาัญชานิคาสุเกตตางบริหารตุสเปอุตราะอาุนิสายไวิมีปฏิกาอเวลาอยัยัญชานิกาสุเกลตตางบริหารตัวสเปตกินเมอายุนิสายไม่มีปฏิกาอเวลาอัยชาิกาสุเกตตงบริหาตัสเปยิติเม่อภายาิสเกต่ังปิหาร สเปอุปัลิมายะทิสัญญาวินิปาัิกาเวลาอะไรนะพี่ชายนิกาสุเกตกลังเปริหันตุอิเมหิฮัสสะหากเลหิติสาพระนามิตาเจโตวิมุตติสเปปสังสัตตังปิลาวังเวสวัชชะวัจเจตวะอภิลักษณยะอุปคาตังวัจเจตวะอนุปาคาเตนะสันตังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาตทานังวัจเจตวะอภริยาวะยา ท่านีนะวิหิสังขัติเจตวาวิหิสาหายะสัพเพสัตตาเวริโนหุนตุมาเวริโนสุขิโนหุนตุมาสุขิทุคิโนทุสุขิตัตตาหุนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอะตหากะเกลิหิสเพสัตตาเมตตายาติเมตตังธรรมังเจตัจยติติเวเจโตสัพพะพยาปาถะปะริยุทธานีนะมุ จัตติวิมุติเมตตาจัจโตวิมุติจัจติเมตตาจโตวิมุติเมตตาภามาวิหาราวาภามนาจิติตาปุทีิเก้าเทวตาวิโยชนะคลาทุกขปัตาเจนิตุขาภยปัตาเจนิพยาโสกปัตาเจนิโสกาโหตุสเพปิปนิโนเอตาวตาจัจเมิหิสัมปัตังปุชะสัมปะทังสเพเทวา นุโมทันตุสภสัมปติสิทธยาทานังทัตันตุสัทตยาสีลังลักขันตุสัพพทานภาวะนาภิรตตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพปุทาภะลาปตาปเจกนัจจายังพลังอรหันตาลนัจเตชีนะลักขังพลังมิสภพโสสเพปุทาภะลาปตาปเจกนัจกายังปเจกนัจจายังพลังอรหันตาลนัจเตชีนะลักขังพลังมิสภพโส สัพเพพุทาพละลพตตาปัจจิกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลักขังปนามิสาปโซสัพเพพุทาพละลพตตาปัจจิกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลักขังปนามิสาปโซสัพเพพุทาพละลพตตาปัจจิกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลักขังปนามิสาปโซสัพเพพุทาพละลพตตาปัจจิกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลักขังปนามิสาปโซสัพเพพุทาพละลพตตาปัจจิกนัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลักขังปนามิสาปโซ สัพปหุตตาภะะลปัตตาปฏิกรน์จักรยังภะรรกรันตานั่งจะเตเจนะลักข mm ังปัญญามิสะพัสโซสพปหุตตาภะะลปัตตาปฏิกรน์จักรยังภรรกรานตานั่งจะเตเจนะลักขังปัญญามิสะพโสโซทวยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุวัตแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระเจ้าด้วยการสวดสังฆายาบทสวดมนต์พระสูตรพระบารีแล้วพระประธานเหานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกินมีแก่ข้าพเจ้าและก็บ่ของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยา ขอให้ร่วงจากขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวเงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวะเทพเทวดาโปรดอัลนลนูอลนาในการสวดสายายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่มอนมลแล้วโปรดอัลเลยพรให้เกียข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาและวัตถุมงคลพระพิตาสามสิ่งพระพิตายศเศรษฐีเรียนยศเศรษฐีเรียนไว้คูหกแปดจดตรวจจนวัตถุมงคลทั้งปวงนี้สามสิ่งสามเพื่อนให้เปลี่ยนเป็อนอรุภาพและเป็นพระบุิรตรงสำเร็จสัรเสิทธิ์ทุกการเธอ